กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Hero ทาง Giffarine Channel ค่ะ คุณผู้ชมคะคุณภูวิศได้บอกกับเราไว้ค่ะว่า ความจนจะเข้ามาหาผู้ที่กลัวความลำบากเท่านั้น แต่กับคุณภูวิศค่ะ ท่านจะลงมือช่วยเหลือทีมงานอย่างเต็มความสามารถ เพราะท่านยึดมั่นค่ะว่าถ้าทีมงานเติบโตแล้ว ตัวท่านก็จะเติบโตตามไปด้วย และนี่แหละค่ะเป็นแนวความคิดของท่าน ส่วนการสร้างทีมงานจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันต่อได้เลยค่ะ
ผมเชื่อปุ๊บแล้ว ผมต้องเปิดใจรัก Giffarine ด้วย เปิดใจรักครับ วันนี้พอเรารักปุ๊บเราจะตั้งใจเรียนเหมือนเราไปทำงาน หรือว่าเราไปเรียนหนังสืออะไรก็ช่าง เราจะตั้งใจเรียนอย่างศึกษามันนะครับพอเรา ศึกษาปุ๊บเราก็ต้องชวนคนและธุรกิจเนี้ยมันเป็นธุรกิจที่เราต้องชวนคน ถ้าเรารู้แล้วเราต้องชวนนะครับพอเราชวนปุ๊บเราจะไปชวนใครล่ะขั้นแรก เอาคนที่กินเหล้ากับเรานั่นแหละวะนะครับ คนที่กินเหล้ากับเราก็คือเพื่อนเรานั่นเองนะครับ เพื่อนเราครับ คนนี้ครับด้วยความตื่นเต้นนะครับ เราร้อนวิชาตื่นเต้นมากเลยครับ เพื่อน Giffarine ดีมากเลย ผมก็เขียนผมก็ พูดแผนแบบพูดมันมาก พอลืมตามาดูทีอ้าวมันไม่ได้ดูแผนการตลาดมันดูหน้าเราเห็นไหมครับ น้ำหน้าอย่างมึงนี่จะทำได้ นี่แหละครับ ผมถึงจะบอกว่า อุปสรรคแต่ละคนน่ะเห็นไหมครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่อ่ะไปเที่ยว ไปกิน ไปชกต่อยไปตีกันนะครับ เนี่ยคนเนี้ยเคยพาผมเกือบตายหนนึงรู้ไหมครับ ตอนนั้นไป กินเหล้าอยู่ที่สี่แยก ไดตานะครับ บ้าน ไดมอนด์เอขจรนะครับ ก็พอมีรถสวนมาก็ด้วยความที่คึกขนองครับ เมาและคึกขนองครับ แล้วก็ยกเท้าใส่เขา แล้วเขาก็ด่าขึ้นมา ของเรานั่นเองนะแต่นี้เป็นยังไงครับ โอ้โห ฉุนเฉียบขาดเลยหันรถทันทีเลยครับ กลับไปวันนี้เสร็จแน่นะครับ พอไปจะถึงไม่ถึงเขาควักลูกปืนเขาควักปืนออกมาเห็นไหมครับ แล้วก็ยิงสาดใส่เราเห็นไหมครับ โอ้โห คนนี้แสบมากเลยทำให้ผมตกข้างทางไปด้วยคนนี้ นี่แหละครับคือ การทำงานแล้วเขามองไม่เห็นว่าไอ้ธุรกิจ Giffarine มันเป็นไปได้เหรอนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมฝึกคนนี้คนแล้วคนเล่าไม่เป็นไร ผมก็ทักษะไปเรื่อยๆครับ เริ่มชำนาญการขึ้นนะครับ พอเราทำงานการขึ้นคนนี้ก็มองให้มันจริงไหมคนนี้จริงไหมคนนี้จริงไหมคนนี้ เห็นไหมครับเพราะเราไม่ให้เขาตอบไงเราพูดถ้าเขาตอบเราจะตอบเขาไม่ได้ไงถ้าเขาถามเราใช่ไหมครับ เราพูดอย่างเดียวพูดจนจบดีไหมดีสมัครไหมเอาทำไมไม่สมัครกันดีอ่ะ วันนี้นะครับเกิดมาแล้วนะครับ เราจะเป็นผู้นำคนเราต้องกล้าทำทุกอย่างครับ ลองผิดลองถูกลองไปเถอะครับ วันนี้กับ Giffarine ไม่ได้เสียหายเลยลองผิดก็ไม่ได้เสียหาย วันนี้ถ้านักธุรกิจหรือว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการนะครับ ถ้าลองผิดครั้งเดียวนะครับ ถึงกับเจ๊งเลยนะครับ แต่ Giffarine ไม่เจ๊งครับ ลองผิดลองถูกใหม่ได้ครับ ผมก็ทำงานพื้นฐานทุกวันครับ ลงภาคสนามนะครับ กับพี่คนนี้ครับ พี่แก้วนะครับ ก็วันนี้ก็ไปเปิดใจหมาดๆเลยนะครับ ครอบครัวของเขาค่อนข้างจะลำบากนะครับก่อนจะพูดแผนต้องร้องไห้กับท่านไปก่อน ต้องร้องไห้กับท่านไปก่อนนะครับเพราะว่า ท่านเขาเรียกว่าตื้นตันใจนะครับไม่มีใครที่จะสามารถที่จะ ระบายความตรงนั้นออกมาได้นะครับแล้วคนนี้ก็เหมือนกันครับคนนี้ผมจะบอกเลยนะครับว่า มองไม่เห็นธุรกิจกิฟฟารีนเลย แต่มาวันหนึ่งเชื่อไหมครับที่ว่าครอบครัวอบอุ่นครับภรรยาเนี่ยครับสามีท่านครับ เกิดเสียชีวิตขึ้นมา ต้องเป็นหัวเขาเรียกว่า เสาหลักใช่ไหมครับวันนี้หันกลับมามองธุรกิจกิฟฟารีนว่าวันนี้แหละอาชีพนี้แหละต้องสามารถให้เขาสำเร็จได้ตอนนี้ในการที่เราชวนคนเข้ามาแล้วนะครับหรือว่าสปอนเซอร์เข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่สามารถพาทีมงานเข้ามาที่ประชุมแห่งนี้ได้หรือว่าที่ศูนย์ธุรกิจทั่วๆไปวันนี้ธุรกิจเราไม่โตแน่นอนครับเพราะว่าแหล่งเรียนรู้อยู่ที่ศูนย์ธุรกิจที่อินทราหรือว่าศูนย์ที่เราประจำอยู่นะครับทุกท่านต้องเข้าพาทีมงานเข้ามาครับพอเข้ามาปุ๊บเราก็ต้อง อะไรครับ ซื้อสินค้าวันนี้ธุรกิจจะเติบโตได้จากการที่เราใช้สินค้าใช่ไหมครับใช่นะครับวันนี้จะเติบโตหรือว่าจะมีองค์กรเท่าไรหรืออะไรก็ช่างแต่มันต้องขับเคลื่อนในการใช้สินค้าครับวันนี้ผมจะบอกกับทุกในทีมงานผมทุกคนครับเข้าประชุมปุ๊บ ต้องมีออเดอร์ทุกครั้งนะครับแล้วออเดอร์ของผมนะครับผมจะสอนในการนำเสนอแบบหัวใจผู้ประกอบการ เขานำเสนอนำทัพทีมเขานำเสนอกันแบบไหนครับซื้อ3แถม1นะครับแต่ผมไม่ซื้อเหมือนท่านนะครับผมจะบอกซื้อ2แถม1ทำไมล่ะ ก็นี่ไงครับดูสิครับ ซื้อ2แถม1ไหมครับซื้อ2ลังแถม1ลัง ใครทำได้มั้งครับวันนี้ธุรกิจเราจะเติบโตได้จากการขยายสินค้าแบบนี้ครับที่ขนมานี่นะมีเจ้าของหมดแล้ว แล้วผมนำเสนอผมไม่นำเสนอแบบ เรานำเสนอแบบธุรกิจเลยหรือว่านำเสนอพวกบริษัท SME พวกนั้นไปเลยนะครับนำเสนอที2ลังแถม1ลังทำไมแถมแล้วก็บริษัทให้เท่าไหร่ครับ8แล้วใช่ไหมครับและอีก4ขวดเราก็ให้เขาได้ไหมแล้วก็190 บาทเราก็สามารถให้ได้แล้วเราได้ยอดต้องหมื่นกว่าจริงไหมครับนี่คือการนำเสนอแบบมืออาชีพครับนี่ครับไปถึงผู้บริโภคการเข้าศูนย์เราต้องทำงานแบบนี้ครับวันนี้ธุรกิจเราจะเติบโตได้มันต้องจากการใช้สินค้า วันนี้ไม่ใช่ว่าคนหาคนมาหาคนมาแต่คุณไม่มีสินค้าใช้แล้วยอดองค์กรเราจะเติบโตได้อย่างไรนะครับวันนี้เราต้องทำควบคู่กันไปครับ นี่ครับคนนี้ก็เหมือนกันเป็นเจ้าของผู้ประกอบการ SME คนนี้เป็นเจ้าของกิจการคนนี้เป็นผอ.ครับคนนี้เป็นพ่อ เจ้าของกิจการเห็นไหมครับอันนี้เป็นคุณครูเห็นไหมครับมาลาปีใหม่ทิ้งแล้วก็เอากระเช้าของขวัญไปฝากเห็นไหมครับแล้วกระเป๋าโชว์ด้วยบอกว่าภูวิศ ถ้าเอาพี่ขึ้นนะก็โชว์กระเป๋าพี่ด้วยนะอันนี้นะครับจะบอกว่าที่เซ็นทรัลกระเป๋านะครับไปหาดูได้เป็นของท่านหมดเลยนะครับสุดยอดมากๆเลยครับแล้วการทำงานครับวันนี้เรารู้จักคนหมดแล้วแล้วเราทำยังไงถึงจะไม่เอาคนไม่รู้จักเข้ามาอยู่ในเครือข่ายเราได้นะครับผมก็ไปจัด ตลาดนัดผมไม่ได้ไปขายของนะครับผมเอาของไปจัดบูธไปโชว์แล้วก็มี เขาเรียกไงใบปลิวแล้วก็ขอเบอร์นะครับแล้วเหล่านี้เข้ามาแล้วคน ที่จัดตลาดนัดเนี่ย ก็เป็นลูกทีมผม คนผ่านไปผ่านมาเอ้าทำไม บูธอันนี้ทำไมไม่มีใครเก็บตังค์นะครับจะไปเก็บตังค์ได้ไงครับคนนี้เจ้าของตลาดนัดเขาก็ยังเป็นลูกทีมผมเห็นไหมครับ เป็นตำแหน่ง Mercury แล้ว เห็นไหมครับวันนี้ทำไมเขาคิดอยากมาทำ Giffarine แล้วครับเขามีรายได้กับการจัดตลาดนัด 400,000 บาท แต่การตลาดนัดของเขาเนี่ยถ้าเขาหยุดปุ๊บ รายได้เขาหายหมดเลยครับแต่วันนี้เขากลับมาทำธุรกิจ Giffarine กับผมครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นเจ้าของผู้ประกอบการวันนี้ผมจะหาผู้ประกอบการครับคุยง่ายดีครับ ต่อก่อนนะครับคนไหนที่ยังไม่เคยชวนผู้ประกอบการนะครับท้ายทอยมันจะร้อนอยู่นิดนึงเพราะว่าเกรง แต่วันนี้ถ้าเราชำนาญจริงๆครับเข้าไปหาเขาเถอะครับ เขาเอ็นดูเราอยู่แล้วครับคนเหล่านี้เขาเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วเขาเอ็นดูเราคนนี้เชื่อไหมครับขึ้น Gold Star ภายใน7 วันเอง เห็นไหมครับในการหายอดไม่ยากเลยหาง่ายนิดเดียวนะครับถ้าเราตัดสินใจที่จะหานะครับแล้วก็นี่อีกท่านหนึ่งครับท่านนี้ก็เป็นคุณหมอนะครับคลินิกทำฟันอยู่เทพารักษ์นะครับภรรยาผมไปจัดฟันครับ 50,000 บาทผมก็เลยบอกกับภรรยาว่าถ้าคุณเสียเงิน 50,000 ถ้าคุณไม่ได้คุณหมอมานะคุณเจ็บตัวแน่นอน แล้วก็มีการจัดประชุมกลุ่มย่อยไหมครับค้นหาผู้นำ วันนี้เราจะนำอยู่คนเดียวสำเร็จเครือข่ายนี้ไม่สำเร็จแน่นอนนะครับแล้วนี่ก็ทำงานพื้นฐานวันนี้ผมจะทำงานพื้นฐานมากนะครับผมจะบอกว่าในการถ้าเราทำงานพื้นฐานเยอะเดี๋ยวผู้นำเกิดเองครับไม่ต้องคิดมากทำ Giffarine อย่าคิดมากถ้าคิดมากไม่สำเร็จหรอกจริงไหมครับเราอย่าคิดมากครับทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสำเร็จเองนะครับอันนี้ก็ลงภาคสนามกับ คุณวิภาวันครับคนนี้ก็เป็นพาราไดซ์ป้ายแดงของผมนะครับผมเนี่ยจะทำงานกับ สูงวัยนะครับเพราะว่าสูงวัยเนี่ยไม่ค่อยเรื่องเยอะนะครับ สูงวัยไม่ค่อยเรื่องเยอะอันนี้ก็ที่ระยองนะครับ อันนี้ก็ที่โคราชนะครับอันนี้ก็การปุ๋ยของ Giffarine อย่างอาจารย์บริพันธ์นะครับวันนี้ผมบอกว่าปุ๋ย Giffarine ดีไม่มีที่บ้านผมไม่มีใครเชื่อผมเพราะผมคนขี้เมาไงเขาเรียกผมไอ้ทุกอย่างเลย แต่วันนี้เขาเรียกผมคุณแล้วเห็นไหมครับเพราะดีที่ไหนครับแต่ก่อนที่เขาจะเชื่อเราครับเราต้องพรีเซนเตอร์ของเราเองเลยครับภรรยาผมเอง วันนี้ผมทำเองทุกอย่างครับพอเดือนนี่ก็ฉีดเองเห็นไหมครับทำเองหมดเลย Giffarine นะครับพอทำปุ๊บนี่แหละครับได้ผลครับเดือนที่4เห็นหัวไหมครับ หัวใหญ่ครับวันนี้ไม่ต้องพูดมากไม่ต้องไปโฆษณาเลยครับเดี๋ยวเขามาทำเองเขาบอกว่าดียังไงเขามาหาเราเองเลยครับอันนี้ก็อ้อยต่อที่4แล้วสูงขนาดนี้ครับ สุดยอดไหมครับ Giffarine ปุ๋ยของเราสุดยอดเลยปรบมือให้ Giffarine นะครับ แล้วประชุมผู้นำทุกวันเสาร์นะครับที่บ้านผมครับเราจะมาจัดประชุมกลุ่มย่อยกันที่บ้านอันนี้คัดแต่ผู้นำมา ทำงานทั้งอาทิตย์เราต้องมาคุยกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง มีปัญหาอะไรบ้างต้องมาแก้ปัญหาด้วยกันแล้วก็ฝึกใหม่ ไม่ได้ต้องมาฝึกใหม่ ฝึกแล้วก็ออกไปทำฝึกแล้วก็ออกไปทำฝึกแล้วออกไปทำ นั่นแหละถึงจะเก่งแท้จริงนะครับ
คุณผู้ชมคะคุณภูวิศได้บอกกับเราไว้ค่ะว่า การสร้างทีมงานนั้นเกิดจากการสร้างความเข้าใจค่ะ เข้าใจงาน เข้าใจคน และเข้าใจความต้องการของผู้มุ่งหวัง เมื่อเราสร้างแล้วนั้นจะต้องก้าวเดินอย่างไร ช่วงหน้าเราจะกลับมารับชมกันต่อค่ะ